แม่ไก่ตัวนี้ค่ะมีผู้
แล้วส่งเสียงร้องตลอดเนอะเหมือนคล้ายๆแบบ
ใช่
จะขอความช่วยเหลือแล้วพยายามเอาหัวมุดลงไปอะ
แล้ว ดูภาพนะคือเนี่ยลูกไก่ประมาณ6ตัวคือช่วยมาได้1ตัวละรวมๆแล้วเนี่ยประมาณ6ตัวนะคะเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยมันไม่เห็นตัวอื่นๆเหมือนน้องเนี่ยไปซ่อนแบบหลบมุมอยู่ เขาก็ช่วยขึ้นมาได้1ตัวนะ
อืม
แต่แม่ไก่ก็ยังเดินวนอยู่ไม่ยอมไปไหนแล้วก็เสียงร้องนะคะก็ร้องตลอดทั้งวันเลยก็เลยมาดูอีกทีหนึ่งปรากฏว่ามีอีก5ตัว ก็เลยแจ้งเทศบาลแล้วค่ะ
โอ้เอาแบบแบ็คโฮมาเลย
เอารถยกแบบนี้ใช่เพราะว่ารถแบ็คโฮเนี่ยก็กำลังจะกลับไปเทศบาลพอดีนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็เลยบอกเอามาใช้งานช่วยเหลือตรงนี้ดีกว่ามันง่ายดีเนาะใช้รถแบ็คโฮยกขึ้นมาเลยแผ่นเหล็กนี่หนักมากนะคะ เนี่ยแล้วก็ลงไปช่วยเหลือโดยที่มีพลเมืองดีด้วยนะที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของเทศบาลนะคะก็ลงไปช่วยเอากระชอน <laughs> เนาะไปตักน้องขึ้นมาเนี่ยน้องก็จะไปซ่อนอยู่ในท่ออีกทีนึงอะ
โอ้นี่ไง
มองไม่เห็นอะ
เพราะน้องก็ตกใจลูกเจี๊ยบก็ตกใจก็ไม่รู้หรอกว่าคนจะเข้าไปช่วยไปจับเพื่อช่วยอะเนาะก็เลยต้องแบบกว่าจะจับขึ้นมาได
ค่ะ แล้วคนโพสต์เนี่ย้โพสต์เหมือนเป็น story เลยนะมี EP 1 EP 2 EP 3 EP 2นี่คือแม่เดินไปเดินมาแม่ไก่อะเดินไปเดินมาร้องจุบจับจิบจิบเนี่ยนะคะคือเราก็งงว่าแม่ไก่ทีท่าก็ดูลนลานแล้วก็มองไปที่ตรงฝาท่อตลอดเวลาได้ช่วยชีวิตขึ้นมา
โอ๊ย
ชีวิตเล็กๆอ่ะนะได้เรียบร้อยแล
อื ม้น้ำใจของคนที่แบบเนาะ
ว แล้วก็ช่วยกันดูแลด้วยนะ ตอนนี้แม่ไก่ได้อยู่กับลูกไก่นะคะแต่แม่ไก่เนี่ย
อืม
ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้อีกแล้วอ่ะเนี่ย <laughs> ใช่กลัวจะเป็นแบบนั้นอีกคือดุหน่อยนะคะเขาบอกว่าเข้าใกล้ไม่ค่อยได้ต้องเอาอาหารวางให้เฉยๆดีใจด้วยนะแม่เอ้ย
นี่ๆๆห่วงลูกห่วงลูก ก็มีคนรับดูแลเอาไปเลี้ยงเลยเนาะ
น่ารัก
อื ม
ลูกไก่6ตัวแม่ไก่1ตัว
จะ
ไม่มีอะไรบอกเฉยๆ
<chuckles> ใกล้ถึงเวลาแล้วเหรอใกล้ถึงวันแล้วเหรอ
<laughs>
<chuckles> ใกล้ถึงวันออกรางวัลแล้วเหรอ <chuckles>